เรานะ
หุยหุย
เฮ้
หุย หุยว้าวสวยมาก
โอ้โห โอ้โห หมุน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 โอ้โหสวย
สวยไหมคะ
สวย โอเคนะคือ
อืม ซ้อมปะคะเดี๋ยวซ้อมไหมคะเนี่ย
ซ้อมครับซ้อมบทซ้อมบทละครนี่ สวยจังเลย โอ้โห ด้วยโอ้ดอกไม้ด้วย น่ารัก เฮลโหลคนสวยคือ
ฮัลโหลสุดหล่อ
สวยจังเลยคือวันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้มาถ่ายซิทคอมค่ะ เราติดตามด้วยนะคะเอวากับพี่เนทเล่นด้วย
ไม่ได้สองคนเลย
ใช่ มีทุกตอนเลย
บอกเลยทุกอาทิตย์ทั้งปีสองพันหกสิบหก
ใช่ใช่
เลยครับไอ้สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่ยิ้ม
นี่สวยเลยก็